สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว เป็นเรื่องจากหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดราชบุรี เรื่องราวของน้าแจง น้าสาวแท้ๆของพี่ยุทธ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ผมเคยทำงานด้วย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 40 กว่าปีก่อน และมันตามหลอกหลอนพี่ยุทธมาจนถึงทุกวันนี้ มันคือฝันร้ายที่ไม่มีวันจางหาย คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ บ้านปูนชั้นเดียว เงียบสงัดยามค่ำคืน มีสวนดอกไม้ร่มรื่นอยู่ข้างบ้าน และมีศาลเจ้าที่เล็กๆที่หน้าประตู ทุกอย่างนั้นดูเงียบสงบ แต่กลับมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในยามค่ำคืน บางสิ่งบางอย่างที่พร้อมจะปรากฏตัวออกมาเมื่อใดก็ได้ ย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีก่อน น้าแจงเป็นสาวใหญ่วัย 45 ปี อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆในอำเภอหนึ่งของจังหวัดราชบุรี บ้านของน้าแจงเป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่สร้างมานาน มีสวนมะม่วงร่มรื่นอยู่ข้างบ้าน และศาลเจ้าที่เล็กๆตั้งอยู่หน้าประตูบ้าน ชาวบ้านแถวนั้นส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวนและค้าขาย น้าแจงเป็นคนแข็งแรง ขยันขันแข็ง เธอเปิดร้านขายของชำเล็กๆในหมู่บ้าน ไม่เคยป่วยหนักหรือมีโรคประจำตัวร้ายแรงมาก่อน ทุกวันน้าแจงจะตื่นแต่เช้าเพื่อมาเปิดร้าน และทักทายลูกค้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงคนที่ร่าเริงแจ่มใสแบบนี้สิครับ แล้วจู่ๆชีวิตของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คิดว่ามันจะน่าตกใจแค่ไหน พี่ยุทธเล่าว่าวันหนึ่งน้าแจงเริ่มมีอาการแปลกๆ จู่ๆเธอก็ป่วยหนัก นอนซมทั้งวัน ไม่ยอมลุกออกจากเตียงเลย ทั้งครอบครัวก็ตกใจมาก เพราะน้าแจงไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พี่ยุทธกับแม่ก็เลยพาน้าแจงไปหาหมอที่โรงพยาบาลในเมือง หมอก็ตรวจทุกอย่างอย่างละเอียด ทั้งเอ็กซเรย์ ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ แต่ผลการตรวจนั้นแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่น้อย หมอไม่สามารถหาสาเหตุของอาการป่วยนี้ได้เลย พี่ยุทธก็รู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เพราะน้าแจงดูไม่เหมือนคนป่วยธรรมดา ดวงตาของน้าดูเหม่อลอย คุณผู้ฟังเคยเห็นคนที่ดวงตาดูว่างเปล่าแบบนั้นไหมครับ คืนหนึ่งหลังจากน้าแจงกลับจากโรงพยาบาล เรื่องราวหลอนๆนั้นก็เริ่มต้นขึ้น พี่ยุทธและแม่ได้นอนค้างที่บ้านน้าแจงเพราะเป็นห่วงอาการของเธอ คืนนั้นที่บ้านเงียบมาก จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมที่พัดผ่านต้นมะม่วงด้านหลังบ้าน จู่ๆพี่ยุทธก็ได้ยินเสียงจากห้องครัว เสียงเหมือนมีคนกำลังเดินไปมา พี่ยุทธคิดว่าน้าแจงคงตื่นขึ้นมากินน้ำ เขาก็เลยลุกขึ้นตามไปดู แต่พี่ยุทธเองก็ถึงกับชะงัก คุณผู้ฟังครับ น้าแจงยืนอยู่ในครัว มือของเธอกำเนื้อหมูดิบที่เพิ่งซื้อมาจากตลาดเอาไว้แน่น และเธอกำลังกินเนื้อดิบๆนั้น โดยไม่ปรุงอะไรเลย น้าแจงเคี้ยวเนื้อนั้นอย่างเอร็ดอร่อย เหมือนมันเป็นของหวานชั้นเลิศ ใบหน้าของเธอไร้อารมณ์โดยสิ้นเชิง พี่ยุทธตะโกนเรียกชื่อน้าแจงด้วยความตกใจ แล้วถามไปว่า น้าแจง ทำอะไรน่ะ แต่น้าแจงไม่ตอบ เธอมองผ่านพี่ยุทธไป ราวกับไม่มีใครอยู่ในสายตาเธอเลย พี่ยุทธวิ่งไปปลุกแม่ที่นอนอยู่อีกห้อง แม่พี่ยุทธเข้ามาเห็นก็ตกใจ พอน้าแจงหยุดกิน แกก็เดินกลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่ยุทธเล่าว่าคืนนั้นมีกลิ่นคาวแปลกๆคละคลุ้งไปทั่วบ้าน คล้ายกลิ่นเลือดผสมกับอะไรสักอย่างที่บอกไม่ถูก วันต่อมา ครอบครัวคุยกันว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว น้าแจงเริ่มกินของดิบทุกคืน ไม่ใช่แค่เนื้อหมู แต่รวมถึงเครื่องในดิบๆ ปลาดิบ หรือแม้แต่ไก่ที่ยังไม่ได้เด็ดขน น้าแจงกินแล้วก็ไม่ป่วย ท้องไม่เสีย ไม่มีอาการอะไรเลย ซึ่งมันแปลกประหลาดสุดๆ ครอบครัวพาน้าแจงไปหาหมออีกหลายครั้ง ทั้งโรงพยาบาลในเมืองและคลินิกเอกชนชื่อดัง แต่ผลตรวจทุกอย่างยังคงปกติ หมอบางคนบอกว่าอาจจะเริ่มมีอาการทางจิต แต่ยาที่ให้มาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย น้าแจงเริ่มพูดคนเดียว ตอนดึกๆ เสียงเหมือนคุยกับใครสักคน พี่ยุทธก็เคยแอบฟังได้ยินน้าแจงพูด แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงของน้าแจงเลยแม้แต่น้อย มันทั้งแหบแห้ง ต่ำ และก็ชวนขนลุก สมาชิกในครอบครัวทั้งหมดก็เริ่มกลัวขึ้นมาจับใจ น้าแจงไม่ใช่แค่กินของดิบหรือพูดคนเดียวอีกต่อไป เพราะบางคืน น้าแจงจะลุกขึ้นเดินไปรอบบ้านด้วยท่าทีที่แข็งทื่อ บางครั้งก็เดินไปหยุดที่ศาลเจ้าตรงหน้าบ้าน แล้วก็ยืนนิ่งอย่างนั้นอยู่นานสองนาน น้าแจงเคยร้องไห้ตอนดึกๆ เสียงเหมือนคนสะอื้นปวดร้าว แต่พอเข้าไปดู ใบหน้าของน้าแจงกลับไม่มีน้ำตาเลยแม้แต่หยดเดียว พี่ยุทธเล่าว่าบรรยากาศในบ้านนั้นทั้งอึดอัด ทั้งกดดัน ทุกคนในบ้านก็นอนไม่หลับ เพราะรู้สึกเหมือนมีสายตากำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เหมือนมีอะไรคอยมองคุณอยู่ตลอดเวลา พี่ยุทธตัดสินใจถามชาวบ้าน เผื่อจะได้คำตอบหรือพอมีทางออก ลุงสมคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า บ้านหลังที่น้าแจงอยู่นั้น ในอดีตมันเคยมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ลุงสมเล่าว่าเมื่อเกือบ20 ปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ามะลิได้ฆ่าตัวตายในบ้านหลังนี้ หลังจากทำใจไม่ได้ที่เสียลูกสาวไปด้วยโรคปริศนา ชาวบ้านเชื่อว่ามะลิชอบกินของดิบตอนที่เธอท้อง และวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน บางคนเคยเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่หน้าศาลเจ้าที่ตอนดึกๆ พี่ยุทธฟังแล้วก็ยิ่งใจคอไม่ดี เพราะมันตรงกับพฤติกรรมของน้าแจงเป๊ะๆ ทั้งครอบครัวได้คุยกัน และตัดสินใจว่าเรื่องนี้เกินกว่าที่หมอธรรมดาจะช่วยเหลือได้แล้ว แม่ของพี่ยุทธแนะนำให้ไปหาร่างทรงที่วัดในหมู่บ้าน ร่างทรงคนนี้มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพเลื่อมใส เพราะเคยช่วยคนที่เจอของแปลกๆมาแล้วหลายราย พี่ยุทธกับแม่จึงพาน้าแจงไปที่วัดในวันนั้นเลย น้าแจงตอนนั้นก็นั่งเงียบอยู่ในรถ กำมือแน่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง และพี่ยุทธเองก็รู้สึกเหมือนได้กลิ่นคาวอีกครั้ง ซึ่งมันเหมือนจะติดมากับตัวน้าแจง กลิ่นนั้นรุนแรงมาก คละคลุ้งอยู่ในรถ พอมาถึงที่วัด ร่างทรงก็จุดธูปและเริ่มทำพิธี ทางน้าแจงเองก็นั่งนิ่ง แต่ดวงตาแดงก่ำเหมือนไม่ได้นอนมาหลายวัน ร่างทรงมองน้าแจงอยู่นาน และพูดด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นมาทางพี่ยุทธและแม่ว่า ตอนนี้สิ่งที่อยู่ในร่างนี้ไม่ใช่น้าแจงแล้วนะ พี่ยุทธกับแม่ได้ยินก็ช็อกไปทันที ร่างทรงบอกว่ามีวิญญาณสัมภเวสี หรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังหาที่ไปไม่ได้ เข้ามาอยู่ในร่างของน้าแจง ร่างทรงให้ครอบครัวเอายันต์ที่เขียนด้วยหมึกแดงไปวางไว้ใต้หมอนของน้าแจงตอนกลางวัน และจุดธูปไหว้ศาลเจ้าที่ เพื่อขับไล่วิญญาณนั้นออกไป ครอบครัวทำตามคำแนะนำของร่างทรง แม่ของพี่ยุทธแอบเอายันต์ใส่ไว้ใต้ปลอกหมอนของน้าแจงตอนที่น้าแจงหลับในตอนกลางวัน ซึ่งตลอดทั้งวันน้าแจงก็นอนนิ่ง ไม่มีท่าทีอะไรเลย พี่ยุทธจึงหวังว่าทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้น แต่คุณผู้ฟังครับ ในคืนนั้น เรื่องมันกลับแย่ลงกว่าเดิมหลายเท่า น้าแจงตื่นมากลางดึกแล้วร้องกรีดลั่นบ้าน เสียงดังจนทุกคนสะดุ้งตื่น น้าแจงตะโกนด้วยเสียงที่แหบพร่า ดุดัน และก็โกรธจัด ซึ่งมันดูเหมือนไม่ใช่เสียงของน้าแจงเลยแม้แต่น้อย เธอตะโกนว่า มึงเอาอะไรมาใส่ มึงเอาออกเดี๋ยวนี้ น้าแจงควานหายันต์ในปลอกหมอน พอเจอก็ดึงออกโยนลงพื้นอย่างแรง แล้วมองทุกคนด้วยสายตาแดงก่ำ คุณผู้ฟังลองนึกภาพ สายตาที่ดุดัน ที่จ้องมองคุณแบบนั้นดูสิครับ มันน่าสะพรึงกลัวแค่ไหน ทุกคนยืนตัวสั่นอยู่นอกห้อง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ น้าแจงค่อยๆนั่งลง แล้วร้องไห้สะอื้น แต่ใบหน้ายังคงนิ่งเฉยเหมือนเดิม หลังจากนั้นน้าแจงก็เงียบไป นอนนิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปอย่างรู้สึกได้ มันมีอะไรแปลกๆที่บอกไม่ถูก และคืนนั้นทุกคนจึงมานอนรวมกันอยู่กลางบ้าน และไม่กล้าปิดไฟเลยแม้แต่ดวงเดียว เช้าวันต่อมา ครอบครัวพากันกลับไปหาร่างทรงอีกครั้ง พี่ยุทธเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ร่างทรงได้ยินเข้าก็ทำหน้าเครียด แล้วบอกว่าวิญญาณตนนั้นมันเฮี้ยนกว่าที่คิด ร่างทรงบอกว่าต้องทำพิธีใหญ่ภายใน3 วัน มิฉะนั้นน้าแจงอาจจะไม่รอด แม่พี่ยุทธและครอบครัวได้ฟังก็ใจเสีย ครอบครัวตัดสินใจทำพิธีตามที่ร่างทรงแนะนำ คืนนั้นร่างทรงมาที่บ้านพร้อมธูปเทียนและของเซ่นไหว้มากมาย น้าแจงนอนอยู่บนเตียง ตัวสั่นเทา ร่างทรงสวดมนต์อยู่นานเกือบชั่วโมง เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วทั้งบ้าน พี่ยุทธรู้สึกเหมือนมีลมเย็นยะเยือกตีวนอยู่รอบห้อง และกลิ่นคาวนั้นก็แรงจนแสบจมูก น้าแจงกรีดร้องออกมาครั้งหนึ่ง เสียงเหมือนคนหลายคนร้องขึ้นพร้อมกัน แล้วก็นิ่งไป หลังเสร็จพิธี น้าแจงก็หลับยาวถึง2 วันเต็มๆ ครอบครัวเริ่มมีความหวังว่าน้าแจงจะหายเป็นปกติ แล้วเช้าของวันที่3ครับคุณผู้ฟัง น้าแจงก็ตื่นขึ้นมา ใบหน้าของแกค่อนข้างซีด อ่อนแรงแทบไม่มีแรงพูด น้าแจงมองมาที่พี่ยุทธและก็แม่ แกยิ้มเศร้าๆ แล้วพูดว่าขอบใจนะ ก่อนที่จะสิ้นใจในตอนนั้นเลย ครอบครัวต่างก็ช็อกตกใจไปทั้งบ้าน เพราะไม่คิดว่าแม้จะทำพิธีแล้ว น้าแจงก็ยังต้องจากไป พี่ยุทธเล่าว่าทุกคนในครอบครัวต่างเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก หลังงานศพ ชาวบ้านเล่าว่าวิญญาณมะลิอาจยังหิวโหยและหาที่อยู่ใหม่ น้าแจงอาจถูกเลือกเพราะใจดีและก็อ่อนแอตอนป่วย พี่ยุทธไปทำบุญให้น้าแจงและวิญญาณของมะลิที่วัด หวังให้ทั้งคู่ไปสู่ภพภูมิที่ดี คุณผู้ฟังคิดยังไงครับ น้าแจงตายเพราะอะไร ถ้าคุณเจอคนในครอบครัวเปลี่ยนไปแบบนี้ คุณจะทำยังไง ผมเคยได้ยินมาว่าบ้านที่มีประวัติการตายอย่างผิดธรรมชาติ ถ้าไม่ทำพิธีให้ถูกต้อง วิญญาณอาจยังวนเวียนอยู่ และยังไม่สงบ คุณผู้ฟังเคยเจออะไรแปลกๆ ในบ้านหรือสถานที่ที่มีประวัติแบบนี้บ้างไหมครับ ลองแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องราวหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องผีในคืนถัดไป ขอให้คืนนี้มีแต่ความสงบ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ